สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเอกณัฐ พร้อมพันธุ์ครับ
ผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการขอชัดๆ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนเลยบอกก่อนว่าท่านสามารถที่จะเสนอความคิดเห็นผ่าน เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับ ที่เบอร์ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการสดและเราเน้นหลักในหัวข้อเน้นหนักโดยเฉพาะในหัวข้อเรื่องการปฏิรูปท่านก็สามารถที่จะส่งความเห็นผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส มาได้เรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้หยิบยกขึ้นมาคุยในรายการ
รวมไปถึงอีเมลด
ค้รับ
วยนะครับ สามารถอีเมลเข้ามาขอชัดๆ K O R C H A T C H A T ขอชัดๆ at yahoo dot com
อ่าขึ้นครับอ่าเราขึ้นให้แล้วนะครับ คือตามกติกาเนี่ยเราจะได้พูดไปแล้วในเทปแรกของเรา นี่เทปที่สอง
ครับ
ก็ขอว่าจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนั้นส่งภาพแห่งความประทับใจของท่าน ได้ทำคุณงามความดีอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อนนะครับ
อืม
คราวที่แล้วพี่บอกให้ส่งภาพมาในท้ายรายการ ผมก็ไม่ได้เตรียม
ครับ
เที่ยวนี้พี่บอกจะให้ส่งมาในช่วงต้นรายการ
ใช่
ผมก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนกันแต่คราวที่แล้วเนี่ย
อ่ะ
คราวที่แล้วท่านผู้ชมครับ คุณอรรถวิชช์เล่นใต้เข็มขัด ชื่อรายการขอชัดๆ แต่คุณอรรถวิชช์เล่นไม่ชัด ทำให้ท่านผู้ชมต้องสับสนว่าตอนจบเนี่ยจบรายการเอาภาพผมขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนสนิทผมคนหนึ่ง
อืม
ทำให้เข้าใจผิดว่าคนนั้นเป็นคนที่ส่งดอกไม้มาในช่วงต้นรายการ ผมขอชี้แจงนะครับชัดๆไม่ต้องเอามาไม่ไม่คราวที่แล้วชัดมากแล้วครับ
ภาพอะไรนะภาพอะไรนะ ภาพอะไรนะ <laughs> ภาพภาพอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ๋อภาพภาพนี้ใช่ไหม
ขอชี้แจง
ภาพนี้
ขอชี้แจงนะครับว่าดอกไม้กับคนที่อยู่ในภาพคนละคนกันนะครับ
อืม อ่า
ท้ายรายการเนี่ยคนที่อยู่ในภาพไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ส่งดอกไม้มานะครับ
อ๋อมีคนอื่นอีก เห็นไหมฮะ มีปัญหาแล้วครับ
เอ่อผมผมผมว่าเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าครับ
มีปัญหาแล้ว เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ภาพประทับใจเนี่ย เราก็จะให้ส่งเข้ามาว่าใครมีภาพประทับใจใน ใน ในห้วงเวลาไหนร่วมกันเรื่องของการต่อสู้ร่วมกันที่ผ่านมาการทำความดีให้กับประเทศชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง เที่ยวนี้ก็มีคุณส่งมาเหมือนกันครับ ท่านใช้ชื่ออาจจะเป็นชื่อในนามว่าสิรินทิพย์ซิงห์นะครับ เป็นอีเมลของท่านเนี่ยก็ส่งรูปประทับใจรูปนี้มา ลองขึ้นดูหน่อยสิครับว่าวันนี้เริ่ม เริ่มต้นในรูปนี้เนี่ยช่วงภาพประทับใจ
อ๋อ
คิงจำจำจำได้ไหม
จำได้ครับพี่เอ๋ ขวามือในจอนะครับผู้ชายท่านนี้ไม่พูดชื่อดีกว่า
อืม
นะครับ เป็นพี่ชายที่น่านับถือมากทุกครั้งที่มีการเดินเคลื่อนไหวนะครับถ้าพี่จำได้ตอนที่กปปสชุมนุมจะมีการเดิน
อืม
ตลอดเวลาพี่คนนี้เนี่ยเดินนำทั้ง พระกำนัน เดินเดินนำทั้งแกนนำทุกครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่บนรถเข็นก็ตาม
อืม ใช่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะเพราะว่าขนาดท่านเดินไม่ได้
ครับ
ก็ยังมาร่วมเดินนะครับก็ขอบคุณสำหรับรูปนี้เดี๋ยวเรามีรูปอีกหลายรูปที่จะ
ครับ
นำเสนอต่อไปในรายการคราวถัดไป
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านมีภาพที่ประทับใจ สามารถส่งเข้ามานะครับมาแชร์กับ ผมพี่เอ๋แล้วก็ท่านผู้ชมได้นะครับแต่ขอมีกติกาเล็กน้อยครับ ส่งภาพมาขอให้ระบุนะครับ ชื่อเบอร์ติดต่อเราจะได้สามารถติดต่อคำบรรยายภาพแคปชั่นหน่อย
คำบรรยายคำบรรยาย
นะครับว่าทำไมถึงประทับใจนะครับแล้วผมกับพี่เอ๋ ก็จะตัดสินว่าภาพไหนประทับใจแล้วก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
โดยโดยวันนี้เนี่ยภาพเมื่อสักครู่นะครับก็จะได้เสื้อของรายการฟ้าวันของช่องฟ้าวันใหม่ซึ่งเป็นเสื้อใหม่เอี่ยมเลยนะครับท่านเห็นในสปอตโฆษณาพิธีกรหลายคนใส่เสื้อตัวนี้ก็จะจัดส่งให้ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นของคุณศิรินทิพย์ซึ่งเราจะส่งเสื้อตัวนี้ไปให้ท่าน
โลโก้ ฟ้าวันใหม่นะครับแล้วก็เป็นรูปธงชาติอยู่ด้วย
ครับ เอานะครับ
<laughs> เอานะครับเข้าเรื่องครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ท่านผู้ชมครับ คราวที่แล้วขอชัดๆคราวที่แล้วนะครับเราได้สรุปความคืบหน้าการปฏิรูปตั้งแต่มีการประกาศรัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ วันนี้วันที่ แปด กันยายนเวลาผ่านมาเกือบจะสี่เดือน สิ้นสุดกระบวนการรับสมัครเรียบร้อยแล้วในวันที่สองกันยาที่ผ่านมา เราได้เห็นโฉมหน้าชัดๆของผู้ที่ขอรับสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกสภาปฏิรูป และเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนครับในวันที่สองตุลาคมเราก็จะเห็นโฉมหน้าของสมาชิกสภาปฏิรูปแบบชัดๆนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการคัดเลือก จากนี้ต่อไปก็เหลือเวลาอีกหนึ่งปีตามกำหนดการที่คสช.โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้วางไว้ ที่สปช.คสช.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมไปถึงผมพี่เอแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน จะต้องร่วมกันผลักดันการปฏิรูปซึ่งก็อาจจะหมายถึงการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่การแก้กฎหมายด้วยนะครับ คราวที่แล้วได้นำเสนอไปแล้ว
คราวที่แล้ว เรานำเสนอไปหมดแล้วนะครับท่านไหนอยากดูก็ต้องดูผ่าน
ครับ
YouTube ละ
ครับผม
โดยคราวที่แล้วก็มีการหยิบยกหลายคนนะที่เป็นผู้สมัครที่จะเป็นสปช
ครับ
แต่มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นข่าวแล้วต้องแก้ข่าวให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้สมัครแต่ว่าหน้าข่าวหลายอันเนี่ยเขียนถึงเขาก็คือคนคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำกปปส
หนึ่งใน ถูกต้องครับ
นะ ไม่ได้สมัครนะครับแต่ว่าทางมูลนิธิชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยส่งผู้สมัครแต่ไม่ใช่คุณสนธิญาณนะครับนั่นก็ เล่าให้ฟังเนื่องจากว่า หลายสื่อเข้าใจผิด
ครับ
ว่าคุณสนธิญาณสมัคร
ที่นี้ครับพี่เอ๋
แต่ความจริงเขาก็มีสิทธิ์สมัครนะถ้าเขาจะสมัคร
ไม่ผิดอะไรครับ
อืม
จะเป็นแกนนำกปปสนักวิชาการก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครนะครับเราไม่ได้กีดกั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้คราวที่แล้ว เราได้บอกไปแล้วว่าคสช.ได้ตั้งกรอบ เกี่ยวกับการปฏิรูปขึ้นมาสิบเอ็ดด้านด้วยกัน
สิบเอ็ดด้าน
นี้ตอนนี้ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับท่านผู้ชมครับว่าสิบเอ็ดด้านเนี่ยครอบคลุม ทุกประเด็นหรือไม่และมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่าหลุดไปนั่นก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน พี่เอ๋คิดว่ามัน
คือ
หลุดไปไหมครับ
คือตอนเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยท่านผู้ชมใน เขาเรียกบทอารัมภบทของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาเราอยู่ตอนนี้อยู่ฉบับชั่วคราว
อ่าครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในบทอารัมภบทเนี่ยจะพูดเรื่อง ความขัดแย้ง นะว่ามีความขัดแย้งสูง
ครับ
จะพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ ภาครัฐไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆให้ให้เป็นไปตามนโยบายได้ละ
คือเข้ามาถึงเพื่อจะ
เพราะเกิดการขัดแย้งจำนวนมาก
อ่าครับ
แต่ว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า ไม่ได้พูดเรื่องทุจริตแต่ความจริงแล้วคุณขิงมีคำว่าทุจริตเนี่ยอยู่ในอารัมภบทด้วยแต่ว่าเป็นบริบทเล็กๆซึ่งดูเหมือนถูกสังคมติติงเหมือนกันว่าคสช.เนี่ยหายเรื่องนี้ไปหรือเปล่าซึ่งเราก็ไปค้นนะว่า หายไม่หายเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ได้ ภาพเสียง
ครับ
ของพลเอกประยุทธ์
คือพลเอกประยุทธ์ บอกว่า ทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้หายไป แต่อยู่ในทุกด้านในสิบเอ็ดด้านเนี่ยที่ทำไปเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
อยู่ในทุกด้าน
และล่าสุดครับเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาในการจัดงานต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ ชื่อรายการ Hand in Hand พลเอกประยุทธ์ได้ขึ้นพูดนะครับแล้วก็กล่าวกับผู้ที่อยู่ในงานชัดเจนนะครับ ว่า เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ คืออยู่ในสิบเอ็ดด้านทุกด้าน เพราะฉะนั้นเพื่อความชัดเจนครับขออนุญาต
นี่ท่านี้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 
ทีมงาน ท่านี้ฮิตมาก
กำลังฮิต
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไขว้แขนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้คนละคน
สมัยก่อนผมผมที่ผมเห็นบ่อยเนี่ยจะมีการไขว้แขนอย่างนี้
ฮะคนตัวเล็กๆที่ทำตอนนั้น
ที่ทำที่ทำตอนนั้นกลัวว่าจะ คนจะหนีไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ อันนี้อันนี้ท่านี้ตอนนี้กำลังฮิต
เพราะฉะนั้นครับถ้าถ้าทีมงานพร้อมขออนุญาตนะครับได้นำคลิปการพูด
ผู้ชม
เกี่ยวกับประเด็นการปฏิรูปทุจริตคอร์รัปชันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในงาน Hand in Hand ในวันนั้นให้ท่านผู้ชมได้
อ่ะ เรื่องนี้ท่านพูดชัดครับเชิญเลยครับคลิปครับ
ชมกันนะครับ
ทั้ง สิบเอ็ด เรื่องมีส่วนมีผลกับเรื่องคอร์รัปชันทั้งสิ้น เพราะนั้นทำไมเราถึงไม่ตั้งสภาปฏิรูป สิบเอ็ด เรื่องมีตั้งเรื่อง คอร์รัปชันมาแต่เพียงอย่างเดียว เพราะผมถือว่าการคอร์รัปชันการทุจริตอยู่ในทุกเรื่อง ทั้ง สิบเอ็ด เรื่องท่านต้องกำหนดหัวข้อย่อยเป็นเรื่องการทุจริตในงานของท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านจะแก้ไขอย่างไร การแก้ไขมีทั้งสามระดับตั้งแต่นโยบายขับเคลื่อนผู้ปฏิบัติ นะครับแล้วก็ประชาชนที่เกี่ยวข้อง
ชัดเจนแล้วนะครับ
ชัดครับ
มีอยู่ในทุกเรื่องสามระดับ ทีนี้วันนี้อย่างนี้ครับ พูดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันกว้างมากพี่เอ แต่ผมคิดว่าเราควรที่ต้องนำตัวอย่างประเด็นเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชัน ยกขึ้นมาพูดคุยกันเล่าแบบชัดๆท่านผู้ชมจะได้ สามารถมองภาพและตาม สิ่งที่เราจะเล่าไปได้นะครับซึ่งมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากวันนี้นั่นก็คือเรื่องทุจริตจำนำข้าว
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้หัวข้อของเราเนี่ยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตจำนำข้าวทั้งรายการท่านผู้ชมคือรายการเราเนี่ยย้ำอีกครั้งไม่ใช่รายการเล่าข่าวเราไม่ได้เอาหัวข้อข่าวสลับกันแล้วเล่าแต่ว่าจะเจาะลึกแล้วเรียงเรื่องแต่ละอันนั้นเป็นเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจอีกครั้งวันนี้จะพูดเรื่องจำนำข้าวแต่พอพูดเรื่องจำนำข้าวก็อดบอกไม่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้ตอนนี้ขายดีมาก กล้องเห็นไหมฮะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยแต่งโดยคุณหมอวรงค์ ชื่อว่าอะไรบ้างชื่อมหากาพย์โกงข้าวโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หมอข้าวนะครับเล่มนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่สามร้อยสิบบาทขายอยู่ทั่วไปนะครับมีที่ร้าน ซี เอ็ด ไนน์ อิน แล้วก็ บี ทู เอส นะครับซึ่งซึ่งหมอวรงค์เนี่ย ขายแพงเหมือนกันนะสามร้อยสิบบาท
ผมก็ว่าคุ้มค่านะครับ
ผมว่าหมอวรงค์แกคงเผื่อราคาค่าทนายเผื่อโดนฟ้องด้วย <laughs> นี่นะครับเล่มนี้เนี่ยคุณหมอวรงค์เนี่ยท่านท่านเป็นคนที่มีความรู้ด้านข้าวมากคือท่านอธิบายว่า ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของการโกงจำนำข้าวมีอะไรบ้างคือต้นน้ำเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เรื่องการลงทะเบียน
อ่าครับ
นะว่ามีการลงทะเบียนผิดขั้นตอนแค่ไหนยังไงกลางน้ำของหมอวรงค์นั้นก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าเวลาชาวนาเอาข้าวไป ขายแล้ว โรงสีเนี่ยมีกระบวนการขั้นตอนในการโกง พี่น้องชาวนาอย่างไรอยู่ในเล่มนี้หมดเลยครับจนกระทั่งถึงการเก็บรักษาข้าว ว่ามี surveyor ที่เรียกว่าเป็นคนตรวจข้าวเนี่ยตรวจกันยังไงโกดังสต็อกลมยังไงเนี่ยหมอวรงค์อยู่ในขั้นตอนนี้ส่วนเรื่องปลายน้ำนั่นคือการระบายข้าวต่างๆก็จะถูกอธิบายในเล่มนี้ทั้งหมดแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงเบรกสองเนี่ยผมจะเริ่มอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการระบายข้าว
ครับ
คือถ้าระบายข้าวเนี่ยผมทราบอยู่เพราะเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ด้านเกี่ยวกับกระทรวงคลังที่ผูกกับพาณิชย์ในเรื่องการระบายเนี่ยพอทราบแต่เรื่องต้นน้ำกลางน้ำท่านผู้ชมอาจจะต้องอ่านหาจากหนังสือเล่มนี้
คือการจำนำข้าวเชื่อว่ามีการทุจริตทุกขั้นตอน เริ่มต้นมาตั้งแต่ออกจากนา
อืม
เข้าไปที่โรงสี เข้าไปที่คลังสินค้าจนกระทั่งมีการระบาย มีการรั่วไหลทุกขั้นตอนเชื่อว่านะครับมีการโกงทุกขั้นตอน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการโกงในช่วงปลายน้ำคือการระบายข้าว
ครับ
ซึ่งจริงๆขออนุญาตอธิบายท่านผู้ชมนะครับ ประสบการณ์ผมคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องจำนำข้าวไม่ใช่มีคุณหมอวรงค์คนเดียวนะครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก็ต้องขออนุญาตให้พี่เอ๋ช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตจำนำข้าวแล้วเรามาเล่ากันแบบชัดๆท่านผู้ชมได้ติดตามไปได้และในที่สุดจะได้เห็นภาพกว้างว่าเรื่องนี้มันสร้างความเสียหายอะไรบ้างมีผลกระทบกับเศรษฐกิจของเราอย่างไรบ้างและในที่สุดเราหวังว่า จะเสนอทางแก้ไขหรืออย่างน้อยที่สุดมีการพูดถึงถึงการแก้ไขนะครับการทุจริตจำนำข้าวในที่สุด
คือพูดง่ายๆคือจะคุณขิงจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ ตอนต้นนะนะซึ่งผมได้เรียนท่านผู้ชมก่อนว่า ต้นน้ำกลางน้ำจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปอ่านเอาจากเล่มของคุณหมอวรงค์ดีกว่านะฮะ
คือเป็นมหากาพย์เลยนะครับ
อ่าแต่แต่ผมเนี่ยจะขอ ลงลึกให้ท่านผู้ชมเล่าในวันนี้แหละ ถ้าไม่จบก็ต่อวันพรุ่งนี้อีก
ครับ
แต่ว่าจะเล่าในส่วนของการระบายข้าวทำไมพูดแค่ระบายข้าวเพราะว่าขั้นตอนในขณะนี้ที่มีการดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีช่วยเนี่ยและบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะหนักไปในทางเรื่องการระบายข้าวก็จะพูดในเรื่องเนื้อหาในเชิงคดี เอานะถ้าเล่ากันเลยนะครับ ต้องเรียงเรื่องกันใหม่ ซึ่งเรียงเรื่องใหม่เนี่ยที่จริงแล้วคุณเอกณัฐก็ไปทำเรียงเรื่องมาเป็นตับเลยว่าลำดับเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะบางทีเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะลืมและรายการเราเนี่ยขอพูดเพื่อบันทึกเลยว่า เราเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ท่านเรียบร้อย
ครับ
และถ้าท่านปปชฟังอยู่ ท่านอัยการฟังอยู่ บุคคลที่เกี่ยวข้องฟังอยู่ก็ลองดูครับว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันเริ่มยังไงแต่อยากให้ขิงเนี่ยลำดับเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปเจาะลึกว่าการระบายข้าวนี้มันผิดยังไง แล้วก็ข้อสงสัยข้อท้วงติงคืออะไรเดี๋ยวเรียงลำดับกันแบบนี้ให้ท่านผู้ชมลองติดตามดู เอาขิงเริ่มเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
คืออย่างนี้นะครับพี่เรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมาก
ครับ เอาว่ามันเริ่มจากหมอวรงค์ตอนอภิปรายนี่แหละ
จนกระทั่งจนกระทั่งเนี่ยมันออกมาเป็นมหากาพย์โกงข้าวเพราะฉะนั้นต้องให้ท่านผู้ชมทราบว่าเรื่องมันยาวเรื่องมันซับซ้อนมันเยอะแต่ขอสรุปคร่าวๆนะครับจริงๆมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด
อืม อืม
ตั้งแต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาหลังการเลือกตั้งสามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับถ้าพี่เอ๋จำได้ หลังจากนั้น ก็มีการเริ่มโครงการจำนำข้าวในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟังให้ชัดนะครับเจ็ดตุลาคมสองห้าห้าสี่เริ่มโครงการจำนำข้าว จากนั้นต่อมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับทั้งในส่วนของข้าราชการมาจากฝ่ายการเมืองทั้งองค์กรอิสระนะครับ ครั้งแรกเลยที่สำคัญหลังจากมีการเริ่มโครงการจำนำข้าวคือในวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สตง.นะครับได้ทำหนังสือเตือนรัฐบาลถึงปัญหาและความสุ่มเสี่ยง ที่เกี่ยวข้องกับโครงการจำนำข้าว
คือ คือดูจากภาพหน้าจอเนี่ยจะเห็นว่า เริ่มเจ็ดตุลาห้าสี่นะ
ครับ
นี่คือโครงการจำนำข้าวแต่ว่าหมอวรงค์เนี่ยมาอภิปรายเอาในช่วงปลายปีห้าห้าละนะคือพฤศจิการะหว่างทางปีห้าสี่เนี่ย
อ่า
จนถึงต้นเดือนต้นเดือนปีห้าห้าเนี่ยสตงมีหนังสือใช่ไหม
ถูกต้องครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเริ่มจากหมอวรงค์
อืม
แต่จริงๆแล้วตั้งแต่มีการเริ่มโครงการจำนำข้าวเนี่ยทันทีทันใดภายในสามเดือนครับเริ่มตุลาคมพอมกราคมสตงทำหนังสือเตือนรัฐบาลทันที และหลังจากนั้น
วันไหนนะวันไหนนะชัดๆอีกทีสิ
เจ็ดตุลาคมเริ่มเจ็ดตุลาคมห้าสี่เริ่มเก้ามกราคมประมาณสามเดือนเท่านั้นเองครับ
อืม ทันทีเลย
สตงทำหนังสือเตือนรัฐบาลทันทีว่าไอ้โครงการนี้มันจะมีปัญหามันมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ และหลังจากนั้นไม่ใช่สตงเจ้าเดียวนะครับสามสิบเมษายนอีกสามเดือนต่อมาปปช.ก็ทำหนังสือถึง รัฐบาลเช่นเดียวกันเกรงว่าโครงการนี้จะมีการทุจริตเกิดขึ้น
อืม
นะครับ และจากนั้นต่อมาก็เป็นยาวเป็นหางว่าวเลยครับสตงเนี่ยทำหนังสือเตือนไม่ต่ำกว่าห้าครั้งนะครับ
อืม
ปปช.ทำหนังสือเตือนประมาณสองครั้ง นอกจากนั้นยังมีทั้ง ที ดี อาร์ ไอ กระทรวงการคลังมีสภาพัฒน์ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ใช่เฉพาะในในประเทศเราอย่างเดียวนะครับสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่อยู่ต่างชาติเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ World Bank แม้กระทั่งบุคลากรบุคคล นะครับที่มีความสำคัญ ชั้นนำด้านเศรษฐกิจดร.วีรพงษ์หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร ก็ทำหนังสือเตือนรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับพี่เอ๋ เจ็ดตุลาคมปีห้าสี่เริ่มโครงการเก้ามกราคมปีห้าห้าสตงทำหนังสือเตือนสามเดือนต่อมาสามสิบเมษายนปปช.ก็ทำหนังสือเตือนนี่มาถึงห้วงเวลาสำคัญครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาปีห้าห้า เริ่มโครงการมาหนึ่งปีละหมอวรงค์ก็ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจรายละเอียดก็อยู่ในหนังสือมหากาพย์โกงข้าว
อืม
เล่มนี้นะครับ หลังจากอภิปรายเสร็จเนี่ยยี่สิบหกพฤศจิกานะครับท่านผู้ชมชมชาร์ตไปไปกับเรานะครับ ในวันที่สามธันวาคมคุณหมอวรงค์ก็ยื่นขอให้ปปช.ไต่สวน เรื่องการทุจริตจำนำข้าวโดยเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับ จี ทู จี นะครับ สี่ธันวาคมวันรุ่งขึ้น
จีทูจีคือการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐ
อ่ารัฐต่อรัฐนะครับ
อืม
สี่ธันวาคมวันรุ่งขึ้นปปช.ก็มีมติไต่สวน การทุจริตจำนำข้าว
อืม
หลังจากที่ปปช.นะครับได้มีมติไต่สวนได้ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อจะไต่สวนการทุจริตจำนำข้าว เวลาผ่านไปปีกว่าครับ สี่ธันวาคมปีห้าห้าพูดง่ายๆไปปีห้าห้าข้ามปีห้าหกมาจนต้นปีห้าเจ็ดใช้เวลาปีกว่านะครับปปช.ก็ได้มีมติแจ้งข้อกล่าวหากับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในสมัยนั้น
ใช้เวลาปีกว่าแต่นี้
ปีเศษๆนะครับ
แทรกคุณเอกณัฐท่อนนี้ว่า ปกติแล้วปปชเนี่ยเขาจะมีการตั้งอนุกรรมการ
ครับ
ขึ้นมาไต่สวนก่อน ถ้าไต่สวนแล้วไม่เจออะไรอนุกรรมการเขาบอกไม่เจอเขาก็รายงานคณะกรรมการชุดใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเจอเนี่ยเขาจะตั้งเรื่องว่าเจอแล้วส่งให้คณะกรรมการปปชชุดใหญ่
ครับ
ทำการมีมติแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
ก็แปลว่าฉันจะแจ้งความเธอ
อ่า
ฉันจะต้องให้เธอเข้ามาให้การละ
ครับ
ทีนี้อันนี้คือขั้นตอนนี้แหละว่าปปชใหญ่ปปชใช้เวลาปีเศษ
ครับ
แล้วก็ ครั้งแรกที่มี action ไปก็คือแจ้งข้อกล่าวหาบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ถูกต้องครับ
อ้าวต่อครับ
และในวันเดียวกัน ในวันที่แจ้งข้อกล่าวหากับ รัฐมนตรีบุญทรง ก็ได้มีมติตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะไต่สวนคุณยิ่งลักษณ์ว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการทุจริตจำนำข้าวหรือไม่นะครับ คือในวันเดียวกันนั่นคือในวันที่ สิบหก มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับภายในเวลาหนึ่งเดือน
อืม
เดือนกุมภาสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปปช.ก็มีมติแจ้งข้อกล่าวหากับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร หลังจากปปช.แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว ก็จะเปิดโอกาสให้จำเลยก็คือคุณยิ่งลักษณ์นะครับได้เข้ามาชี้แจง แล้วก็เบิกพยานเข้ามาชี้แจง ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ถ้าพี่เอ๋จำได้นะครับก็มีความพยายามที่จะขอขยายเวลานะครับกว่าที่จะเข้ามาชี้แจง ขอขยายเวลาไปสองครั้ง สองครั้ง
คือคือพอเขาแจ้งข้อกล่าวหาปั๊บ
ครับ
ก็ต้องเข้าไปชี้แจง
ใช่ครับ
ในห้วงเวลานั้นเนี่ยอยู่ในห้วงเวลาการชุมนุมกกปปส ก็จะมีการชุมนุมของกลุ่มสนับสนุนคุณยิ่งลักษณ์อยู่ที่หน้าปปช จำได้ไหม
จำได้ครับ
มีการโบกปูนไม่ให้กปปชเข้าไปทำงานในช่วงเวลานั้น
อืมครับ
นั่นก็คือการที่คุณยิ่งลักษณ์จะเข้าไปเรื่องเกี่ยวกับการรับทราบรับฟังข้อกล่าวหาซึ่งความจริงนะท่านผู้ชมการรับทราบข้อกล่าวหาของปปชเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยไม่ต้องไปก็ได้ เขาส่งจดหมายได้เขาปิดหมายได้มีกระบวนการทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็จะมีการเตะถ่วงในห้วงเวลานี้ไป
ครับ
และสุดท้าย
แต่ที่สำคัญคือต้องให้คุณยิ่งลักษณ์ไปชี้แจง ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ก็ขอขยายเวลาสองครั้งด้วยกัน
ยืดไปละปกติอยู่แล้ว
ยืดไปพูดง่ายๆครั้งแรกปปชให้ครั้งที่สองปปชไม่ให้ ในที่สุดคุณยิ่งลักษณ์ก็ส่งทนายเข้าไปชี้แจงหลังจากนั้นก็มีการสอบพยานนะครับ สิบแปด กุมภาพันธ์ปปชแจ้งข้อกล่าวหาหลังจากนั้นคุณยิ่งลักษณ์เข้าไปชี้แจงพยานเข้าไปชี้แจงนะครับ ในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับจากกุมภาไปพฤษภา นะครับสามเดือนปปชก็มีมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในวันที่ แปด พฤษภาคมและในที่สุดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นอีกสองเดือนนะครับก็มีมติให้ ดำเนินคดีชี้มูลความผิดทางอาญาส่งให้อัยการฟ้องต่อไป
อืม คำว่าปปชชี้มูลเนี่ยหมายความว่าเขารับทราบรับฟังข้อกล่าวหาคุณยิ่งลักษณ์แล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็พอฟังเสร็จเรียบร้อยเขาบอกฟังไม่ขึ้น
ครับ
คณะปปชก็เลยมีมติว่าชี้มูลความผิด
ครับ
คำว่าชี้มูลความผิดของปปงหมายความว่าเอ้ยของปปชหมายความว่าปปชเนี่ยจะทำการส่งเรื่อง ไปให้อัยการ
ถูกต้องครับ
ที่เป็นเจ้าพนักงานสอบสวนดำเนินการฟ้องคดี
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์
ครับ
แต่ว่าเวลาปปชชี้มูลท่านผู้ชม ไม่ได้เป็นเหมือนตำรวจอย่างเดียวนะ
ครับ
ถ้าปปชมีมติชี้มูลตูมปุ๊บเนื่องจากปปชเป็นองค์กรอิสระ ชี้เมื่อไหร่เนี่ย ท่านนั้นเองข้าราชการท่านนั้นต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ
เช่นเขาชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์เรื่องการโกงจำนำข้าว
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
ครับ
ในขณะนั้นก็มีรองนายกรัฐมนตรี เป็นรองนายกใช่ไหมแล้วขึ้นมาเป็นนายแล้วขึ้นมารักษาเขาเรียกอะไรนะปฏิบัติราชการแทน
อ่า
ก็คือคุณอะไรชื่อยาวๆนามสกุลยาวๆ
นิวัฒน์ธำรง
บุญทรงไพศาล
บุญทรงไพศาลครับ
อ่า ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งรักษาการแทน
แต่ที่ต้องขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ใช่เพราะปปชมีมติถอดถอนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดพี่เอ๋จำได้นะครับถ้าท่านผู้ชมจำได้ปปชมีมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในวันที่แปดพฤษภาคม แต่หนึ่งวันก่อนหน้าวันที่แปดพฤษภาคมในวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญมีมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์กรณีโยกย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสี พูดง่ายๆวันรุ่งขึ้นเนี่ยปปชเข้ามายิงศพ
คือไม่รอดเรื่องนู้น <laughs> ไม่รอดเรื่อง ไม่รอดเรื่องคุณถวิลอยู่แล้วแต่แต่ถ้ารอดเรื่องคุณถวิลก็มาโดนเรื่องนี้อยู่ดี
คือตายตั้งแต่ตายตั้งแต่หนึ่งวันก่อน ตายวันที่เจ็ดพฤษภาคมวันที่แปดยิงซ้ำอีกรอบนะครับ
ครับ อืม
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจำได้พี่เอ๋จำได้ หลายคนบอกว่าเอ๊ะ ไอ้ปปชเนี่ยใช้เวลาแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ในวันที่สิบแปดกุมภา นะครับมีมติไต่สวน มกราแจ้งข้อกล่าวหากุมภา
อืม
แล้วก็มาตัดสินนะครับในเดือนพฤษภาแล้วก็กรกฎาถอดถอนเดือนพฤษภาและกรกฎาก็ส่งให้อัยการต่อเพื่อฟ้องมีมูลความผิดทางอาญาเขาบอกมันสั้นมากแต่จริงๆที่ต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยเรื่องมันไม่ได้เพิ่งเกิดในเดือนมกราคมเมื่อต้นปีนี้นะครับ เกิดตั้งแต่คุณหมอวรงค์เนี่ยไปขอให้ปปชเขาไต่สวนและปปชก็ตั้งอนุกรรมการไต่สวนตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจนกระทั่งวันนี้มาถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วเรื่องเนี่ยดำเนินการมาทั้งหมดตั้ง
กี่ปีละ
ประมาณปีครึ่งนะครับพี่
ไม่ถ้าเริ่มแต่ห้าสี่เนี่ย
โทษครับห้าห้าปลายปีห้าห้า
ห้า ห้าหกห้าเจ็ดประมาณสองปีเนี่ย
ห้าหก
เกือบสองปี
ตอนนี้มากลางปีห้าเจ็ดนะครับก็ประมาณปีครึ่ง
อืม
สี่ธันวาห้าห้า ข้ามปีห้าหก วันนี้ แปดกันยาปีห้าเจ็ดนี่เรื่องดำเนินการมาปีครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นปปช.ก็มีเวลาที่จะไปไต่สวนนะครับหลังจากนั้นแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จ ก็ให้จำเลยเนี่ยมาชี้แจงรับฟังความเห็นจากพยานในที่สุดก็มีมติ นะครับทั้งถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ส่งให้อัยการฟ้องต่อไป
ซึ่งยอดเงินเนี่ย ถ้าเป็นท่านผู้ชม จะช้าไหมครับเพราะว่ายอดเงินมันห้าแสนล้านบาท งบประมาณประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ย โดยปกติในขณะนี้อยู่ประมาณสองล้านล้านต่อปี
ครับ
งบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่โครงการนี้นี้ใช้โครงการนี้ใช้เม็ดเงินสูงถึงห้าแสนล้านบาทในความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมว่าปีครึ่งก็สมควรแก่เหตุ แค่นี้มันมีข้อโจมตีเหมือนกันนะ ที่อยู่ในคำชี้แจงของเขาว่าเอ้าแล้วทำไมคดีของพรรคประชาธิปัตย์ก็เรื่องข้าวอ่ะทำไมตั้งนานไม่เห็นมีการชี้มงชี้มูลมาเลย คืออย่างนี้ปปชเนี่ยครับเขามีกระบวนการไต่สวนของเขา
ครับ
ถ้าหลักฐานเป็นประจักษ์เมื่อไหร่คือมันชัดยิ่งกว่าชัดเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะรีบดำเนินการเขาเรียกหลักฐานเป็นประจักษ์ในทางกฎหมายเขาจะรีบดำเนินการทันทีแต่ถ้าเกิดว่าร้องไปแล้วหลักฐานไม่เป็นประจักษ์เขาก็ไม่ดำเนินการใดๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
คุณขิงเห็นไหมว่า เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะมี นักการเมืองหรือใครเวลาทะเลาะกันก็จะส่งเอกสารแฟ้มอันนึงข้างในอาจจะมีกระดาษสักแผ่นหนึ่งท่านผู้ชม
ก็ก็ร้องกันไปเรื่อยครับ
แล้วก็ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปยื่นที่ปปช
เห็นกันประจำเห็นกันประจำมีคนหนึ่งที่ทำอยู่ประจำแต่
ประจำประจำซึ่งเราไม่เอ่ยนามวันนี้เราไม่ทะเลาะใครทั้งนั้นอ่ะแต่ว่ายื่นเป็นประจำถ้าเกิดว่าทุกเรื่องยื่นแล้วปปชก็ต้องไปไต่สวนไงถ้ามันไม่ผิดมันก็ไม่ผิดอยู่ดี
โอเคครับได้ครับไม่ คือปปชเนี่ยมีงบประมาณที่จำกัด มีทรัพยากรทางด้านบุคลากรที่จำกัดปีหนึ่งเรื่องเข้าเนี่ยประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่นเรื่อง
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาไต่สวนหมดทุกเรื่องเนี่ยมันมันทำไม่ได้ครับ
ก็เขาถึงต้องตั้งอนุกรรมการในการไต่สวนเป็นชุดๆๆๆ
แล้วไม่ใช่ตั้งขึ้นมาทุกทุกกรณีนะครับถ้าเขาเห็นว่ามีมูลเขาถึงจะตั้งอนุไต่สวนซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรื่องเข้ามาประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่งอาจจะตั้งอนุไต่สวนเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองถูกไหมครับ
นี่ไง ตอนที่โดนคดีนายกยิ่งลักษณ์โดนเนี่ยเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่ให้อนุจัดการก่อนให้เรียบร้อยทำไมถึงลัดตรงไปปปชใหญ่เลยก็ผมบอกแล้วไงฮะคดีนี้มันคดีประวัติศาสตร์มันห้าแสนล้านฉะนั้นกรรมการปปชเขาต้องดูว่าเป็นคดีใหญ่
ครับ
ฉะนั้นอันนี้ก็เล่าเรื่องสารตะให้ฟังแต่ว่าอย่างนี้เมื่อกี้เอกนัฏก็เรียบเรียงเรื่องแล้ว คุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมเรื่องเรียบเรียงเรื่อง
คือจริงๆเนี่ยมันยังไม่จบ
อ้าว
เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยมันยังไม่จบ ผมไปจบที่ปปช มีมติให้ดำเนินคดีคุณยิ่งลักษณ์และส่งอัยการ แต่หลังจากนั้นมาเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานี่เองเนี่ยครับประมาณสี่วันที่ผ่านมาอัยการ มีความเห็นครับ ยังไม่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ ที่หลังจากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่าที่ไม่ฟ้องเนี่ยเพราะอะไรตั้งใจจะดึงเรื่องหรือไม่ พี่เอ๋ว่าไง
ผมว่าอันนี้ ผม อยากจะพูดแทนอัยการเหมือนกันนะว่า อัยการเขายังไม่ฟ้องไม่ใช่ว่าอัยการเขาสั่งไม่ฟ้อง แต่ว่าท่านผู้ชมต้องใจร่มๆใจเย็นๆเพราะว่าเรื่องนี้รอมานานแล้วนะครับ
ครับ
อัยการเนี่ยในคดีใหญ่ๆโดยมากแล้วเขาจะตั้งคณะกรรมการร่วม
ครับ
เช่นสมมติเขามีเรื่องกับนี้ปปชส่งมาเขาก็ตั้งระหว่างปปชส่วนหนึ่ง
ครับ
อัยการส่วนหนึ่งนั่งเป็นกรรมการร่วมโดยมีอัยการเนี่ยนั่งเป็นประธาน
ครับ
ซึ่งเขาก็จะพิจารณาเรื่องนี้ว่าหลักฐานคดีครบไหมผมคิดว่ามันเป็นการดำเนินคดีตามปกติ แต่ประเด็นคือว่าปปชนั้นเป็นองค์กรอิสระและเป็นองค์กรเดียวครับ ที่ถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องเขาฟ้องเองได้
แต่ปปชก็ทำเรื่องมานานแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่า
ตั้งแต่ปลายปีห้าห้า
ผม
ห้าหกนี่กลางปีห้าเจ็ดประมาณห้าร้อยวัน
สำหรับผมเนี่ย
มันยังไม่ครบเหรอครับ
สำหรับผมเนี่ยผม เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเนื้อท่านผู้ชมปลูกอะไรมันก็ได้กินอันนั้นแต่อย่าเร่ง ทำไมถึงบอกว่าอย่าเร่ง คือผมอาจจะมองมุมกลับกับหลายคนที่บอกว่าเอ๊ะอัยการดึงเรื่องหรือเปล่าผมว่าการตั้งกรรมการร่วมจากประสบการณ์เนี่ยผมคิดเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
เพราะมันจะได้ชัดๆประเด็นเคลียร์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนช่วงท้ายรายการว่าประเด็นไหนที่อัยการเขาติดใจ
เอาเป็นว่าวันนี้อย่าเพิ่งด่วนสรุป
อย่าเพิ่งด่วนสรุป
อย่าเพิ่งด่วนสรุป
อ่า
อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าที่อัยการยังไม่ฟ้องเนี่ยตั้งใจจะดึงเรื่อง แต่ เราขอตีความว่าอัยการคงมีความตั้งใจอยากจะทำให้เรื่องนี้มันรัดกุม
เพราะ เพราะถึงอย่างไรแล้วคุณเอกณัฐ
ครับ
ปปชเขาถึงอัยการไม่ฟ้องเนี่ย
ครับ
เขาก็ฟ้องเองได้
คือเสียเวลามันมันมามากแล้วห้าร้อยวันยอมเสียเวลาอีกนิดนึงทำให้รัดกุม
คือ หน่วยงาน นิดเดียว อืม
ทำให้รัดกุมแล้วในที่สุดเนี่ยค่อยมาฟังกันว่าตกลงฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อ้าวใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่ฟ้องด้วยเหตุผลอะไรและถ้าไม่ฟ้องปปชก็สามารถฟ้องได้
แต่เดี๋ยว
แต่หลังจากนี้ครับ
แต่เดี๋ยวจากนี้ท่านผู้ชม ในเบรกสองเนี่ย ผมจะเล่ารายละเอียดในเนื้อหาของคดีว่าการระบายข้าวของรัฐบาลในอดีตเนี่ยที่ผิดกฎหมายผ่านโครงการที่เรียกว่า จี ทู จี หรือรัฐต่อรัฐ มันคืออะไร และมันผิดไหม ถ้าท่านผู้ชมใช้สามัญสำนึกแบบคนปกติฟังจากข้อเท็จจริง ท่านจะตอบได้เองว่าใครผิดใครไม่ผิดและปลูกอะไรได้กินอันนั้นอย่างที่ผมบอก แต่เดี๋ยวอีกสักพักครับเดี๋ยวไปเบรกสักพักแล้วก็มาฟังเรื่องมหากาพย์จำนำข้าวแต่จะพูดเฉพาะแต่ปลายน้ำคือเรื่องของการระบายเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับคดี
ครับ
แล้วเราจะได้ยินกันทีละช็อตช็อตช็อตไปเรื่อยๆจนจบรายการในค่ำคืนนี้เดี๋ยวพักสักครู่มาพบกับเราอีกครั้งในเบรกสองครับ